Isuzu dmax cab 4 1.9 เกียร์ธรรมดาปี 2017 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ กระบะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดาสภาพสวยมาก ๆ ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีค่ะ แม็กลายสวยติดฟิล์มดำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลย ส่งเดือนละ 7,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ น่าใช้สุดๆ เท่สุดๆ เลยค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก จอแอนดรอยด์ กล้องส่องถอยค่ะ สะดวกสบายในการเข้าออกมากๆเลยค่ะ กระบะ 4 ประตูกว้างนะคะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยค่ะ นั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบ body สวยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ ถึงจะเป็นกระบะ 4 ประตูแต่ด้านหลังก็ขนของได้เยอะค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ